กันพี่น้องจ้า มาเที่ยวทุ่งคอสมอสอะไรเนี่ย โอ้จะสวยนั่นเลยค่ะ งามมากพี่น้อง นี่ผู้คนกำลังมาเที่ยวกันเยอะเลย สวยมาก โอ้ยสวยๆนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆดอกคอสมอส โอ้ สวยมาก ว้าว มองสุดสายหูสายตาค่ะ โอ้ทางนู้นเป็นต้นไปทางนู้นเป็นทานตะวัน เดี๋ยวเข้าไปทานตะวัน คนกำลังมา คนกำลังมาเยอะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้น เดี๋ยวพาไปเดินดูทางนู้น เอารถไถเพิ่นที่อันไปไถ <laughs> เธอก็เป็นภูเขาค่ะ นู้นอันนี้เป็นสวนอะไรไม่รู้ข้างๆเนี่ย นู้นภูเขาพี่น้อง แต่แล้วเป็นเขา สวยมาก โอ้ทุ่งอะไรนะเขาเรียกส้มปล่อยเหรอ ทุ่งส้มปล่อยหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ชื่อ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้พี่น้อง อันนี้สวนอะไรเนี่ย ถั่วอะไรเนี่ย ถั่วเนี่ย อันนี้เป็นไร่ถั่วค่ะ พี่น้องบรรยากาศยายยอ <laughs> เดี๋ยวดู ยายยอยายยออยู่นี่ <laughs> โอ้สวยมากดูทุกคน สวยไหมคะ สวยไหมคะ ยายยอ พามาดู โอ้พี่น้องคะ สวยมากๆ สวยไหม สวยไหมคะ โอ้ โอ้สวยงามมาก สวยงามมากพี่น้อง มีหลายสีค่ะ มีสีชมพู สวยทุกดอก สวยทุกอัน งามบ่พี่น้องงามบ่ ดูความสวยงามซะก่อนค่ะ สวยมาก ทุ่งคอสมอสสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า